สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ Orthwanwaan มีอิหยังมาให้พี่น้องเบิ่งหลายแนวค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ได้เอ่อมื้อวันอาทิตย์ Orthwanwaan ไปวัดมาค่ะพี่น้อง ก็เพิ่นฮ้องว่าจะได้อาหารทิพย์มาจากวัดเนาะค่ะเนาะอาหารก้นบาตรค่ะ ก็จะมีพวกขนมนมเนยที่แบบเป็นของแห้งที่เราเก็บไว้ได้หลายมื้อจั่งซี้นะคะ ก็ได้มาหลายแนวอยู่จ้า อันเพราะว่าเอ่อคนไปวัดหลายคนแล้วก็เพิ่นก็เอามากันหลายหลายอย่างกันนะคะ แต่ละคนก็มาสามอย่างสี่อย่างก็แบ่งกันห่อไปค่ะ ก็จะมีแนวกอกแนวกินมีข้าวมีหยัง ข้าวหั้น Orthwanwaan ก็กินไปแล้วค่ะ มากลับมาจากวัดก็มากินข้าวเนาะค่ะเนาะเอ่ออันนี้ก็เป็นพวกขนมนมเนยของแห้งที่แบบว่าอยู่ได้หลายมื้อนะจ๊ะก็อันเป็นเขาฮ้องหยังเป็นปีโป้บ่อ่ะอัน Orthwanwaan เว้าบ่ค่อยถูกปานใดเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ บางอย่าง Orthwanwaan วานๆก็บ่ฮู้ว่าชื่อหยังจ้ะคือจั่งตัวนี้ก็น่าจะเป็นอ่าเขาฮ้องว่าหยังนะคล้ายๆขนมถั่วตัด แต่ว่าเป็นบักงาจ้ะพี่น้องจ้ะเป็นบักงาเนาะจ้ะเนาะเป็นบักงาตัดนะคะ และอันนี้ก็เป็นขนมอ่าขนมนมจ้ะอันนี้เป็นขนมนม ติดฟันดีจริง ๆ ค่ะพี่น้อง อันนี้ติดฟันดีจัง อันนี้ก็น่าจะเป็นช็อกโกแลตละมั้งค่ะนี่ อันน่าจะเป็นช็อกโกแลตเนาะค่ะเนาะตัวนี้นะช็อกโกแลตซะมากกว่านะคะ อือฮึจ้ะอันนี้ก็จะเป็นอ่าลูกอม ลูกอมคล้ายๆว่า แก้เจ็บคอจ้ะอันนี้นะอันนี้ก็จะเป็นน้ำวิตามินเนาะค่ะเนาะน้ำดื่มค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็เขาฮ้องเป็นครัวซองเนาะค่ะครัวซองใส่อ่าใส่ใส่นี่อะจ้ะพี่น้องใส่ครีมแซ่บดีคือกันนะแซ่บดีคือกันจ้ะพี่น้องค่ะก็หลายแนวค่ะ ไปวัดก็จะได้ของทิพย์กลับมาบ้านค่ะ อันนี้ก็อันบักถั่วคั่วเนาะค่ะเนาะก็เอามาใส่ ใส่พวกชามอาหารเช้านะคะ กินได้สบายเลยค่ะพี่น้องค่ะ หรือจะเฮ็ดสลอกสลัดก็ได้หมดจ้ะ อันนั้นติดใจตัวเนี้ยค่ะพี่น้อง เป็นขนมอันเพิ่นอบเอาเด้อค่ะ เพิ่นบอกว่าเป็นเมล็ดธัญพืชอบ ก็จะมีพวกอ่า อ่าอ่าอ่าน้ำผึ้งค่ะ มีน้ำผึ้งนะคะ เพิ่นบอกบ่มีน้ำตาล เพิ่นบอกนะ ไม่มีน้ำตาลนะว่าซั่นเพิ่นว่า พี่สาวคนวัดเนาะค่ะ จ้ะ กะอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ มีขายสำเร็จค่ะตัวนี้นะ อืม ทุเรียนค่ะ ทุเรียน อันนี้ก็จะเป็นมีไส้ถั่ว อันนี้ก็จะเป็นอย่างอะคล้ายๆทุเรียนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเป็นตัวนี้บักถั่วดำเนาะ ถั่วถั่วแดง และเป็นไส้ทุเรียนกลับกันกับตัวนั้นกับตัวนี้ค่ะ ตัวเนี้ยเป็นไส้ทุเรียนค่ะพี่น้อง หอมโชยเลยค่ะ หอมโชยเลย อันนี้ไส้สับปะรดนะคะ เว้ามาแล้วก็อืมอันนี้ก็ไส้สับปะรดค่ะพี่น้องค่ะ ที่น้องสาวเพิ่นเอามาฝากมื้อนั้นแล้วเราก็เอาไปวัดให้เพิ่นน่ะนะ แล้วก็อ่า อันนี้เหลือจากไปวัดอ่าที่เพิ่นเอาให้เอากลับมาบ้านได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมเขาฮ้องว่าขนมขนมคริสต์มาสตัวนี้ มันจะมีอ่ากลิ่นอะไรอะเอ่อเว้าถูกมั้ยกลิ่นซิมซิมซิม ซิมสตังซิมอ่าที่เพิ่นเอามาเฮ็ดไข่พะโล้อะค่ะ ที่ที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรป่วยกั๊กแม่นบ่ไอ้ที่เป็นเพิ่นเอามาต้มพะโล้อะเพิ่นเอามาเฮ็ดขนมอันนี้ก็กลิ่นก็หอมไปแบบนั้นเลยค่ะ คือจั่ง Orthwanwaan บอกเมื่อกี้นั้นเนาะค่ะเนาะหลายอย่าง Orthwanwaan ก็เว้าบ่ถูกค่ะนะคะ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆท่าน บัดนี้ก็จะได้เวลากินแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดสนใจกินมาเด้อ ผู้ใดสนใจกินมาเด้อสิกินให้เบิ่งจ้ะนะคะ ว่าตัวนี้จ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่เด้อจ้ะบ่ทันได้ชิมตัวนี้บ่ทันได้ชิมอืมหอม หอมทุเรียนเลยค่ะพี่น้องค่ะ หอมทุเรียนเลย อืมว่าแล้วก็หนีจะหนีไปกินทุเรียนก่อนนะจ้ะหนีก่อนนะจ้ะพ้อกันมื้ออื่น มันหวานโพดพี่น้องพ้อกันมื้อหน้านะคะ สวัสดีค่ะ